สวัสดีครับ ผมชิงชัย วุฒิวงศ์วณิช นักวิชาการประมงปฏิบัติการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรี วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเพาะและอนุบาลปลาสร้อยลูกกล้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาความเข้มข้นของบูเซลินอะซิเตตต่อการเพาะพันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วย โดยพิจารณาจากอัตราการปฏิสนธิ อัตราการฟัก และอัตราการรอดตาย สอง เพื่อศึกษาพัฒนาการของคัพภะและปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อน สาม เพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตการรอดตายของปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อนที่อนุบาลในความหนาแน่นที่แตกต่างกัน วิธีดำเนินการศึกษาความเข้มข้นของบูเซลินอะซิเตตต่อการเพาะพันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วย เพื่อฉีดกระตุ้นแม่ปลาสร้อยลูกกล้วยให้ตกไข่โดยวางแผนการทดลองแบบสุ่มตลอดกำหนดเป็น ห้า ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ สิบ ซ้ำ แต่ละซ้ำใช้พ่อแม่ปลาหนึ่งคู่ ชุดการทดลองที่ หนึ่ง ฉีดบูเซลินอะซิเตตอัตรา สิบ ไมโครกรัมต่อกิโล ร่วมกับดอมเพอริโดน สิบ มิลลิกรัมต่อกิโล ชุดการทดลองที่ สอง ฉีดบูเซลินอะซิเตตอัตรา สิบห้า ไมโครกรัมต่อกิโล ร่วมกับดอมเพอริโดน สิบ มิลลิกรัมต่อกิโล ชุดการทดลองที่ สาม ฉีดบูเซลินอะซิเตตอัตรา ยี่สิบ ไมโครกรัมต่อกิโล ร่วมกับดอมเพอริโดน สิบ มิลลิกรัมต่อกิโล ชุดการทดลองที่ สี่ ฉีดบูเซลินอะซิเตตอัตรา ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อกิโล ร่วมกับดอมเพอริโดน สิบ มิลลิกรัมต่อกิโล ชุดการทดลองที่ ห้า ฉีดด้วยน้ำกลั่น พ่อพันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วยทุกชุดการทดลอง ฉีดด้วยบูเซลินอะซิเตตอัตรา สิบ ไมโครกรัมต่อกิโล ร่วมกับดอมเพอริโดน สิบ มิลลิกรัมต่อกิโล การอนุบาลปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อนด้วยอัตราความหนาแน่นต่างกัน ศึกษาการอนุบาลปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อนอายุ ห้า วัน อนุบาลในตู้กระจกขนาด สี่สิบห้าคูณเก้าสิบคูณสี่สิบห้า เซนติเมตร ระดับความลึกของน้ำ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เซนติเมตร ปริมาตรน้ำ หนึ่งร้อย ลิตร โดยวางแผนการทดลองแบบสุ่มตลอด ประกอบด้วย สาม ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ สาม ซ้ำ ดังนี้ ชุดการทดลองที่ หนึ่ง อัตราความหนาแน่น สิบ ตัวต่อลิตร ชุดการทดลองที่ สอง อัตราความหนาแน่น ยี่สิบ ตัวต่อลิตร ชุดการทดลองที่ สาม อัตราความหนาแน่น สามสิบ ตัวต่อลิตร สถานที่และระยะเวลาดำเนินการทดลอง ดำเนินการทดลองที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรี ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วยที่มีความสมบูรณ์เพศและมีขนาดใกล้เคียงกัน สุ่มพ่อแม่พันธุ์แยกตามชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ สิบ คู่ ฉีดด้วยฮอร์โมนสังเคราะห์เข้ากล้ามเนื้อบริเวณโคนคีบหลัง หลังฉีดฮอร์โมน ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วยลงในตู้กระจกขนาด สี่สิบห้าคูณเก้าสิบคูณสี่สิบห้า เซนติเมตร เติมน้ำสูง สามสิบ เซนติเมตร ปล่อยปลาตู้ละหนึ่งคู่ เมื่อพบว่าแม่พันธุ์พร้อมตกไข่ จึงทำการผสมเทียมด้วยวิธีแห้ง จากนั้นรีดไข่ของแม่พันธุ์แต่ละตัว ชั่งน้ำหนักและจดบันทึก นำไข่ที่ผสมน้ำน้ำเชื้อแล้วไปฟักในตู้กระจกตามเดิม และสุ่มไข่ปลามาฟักในกระชังโอร่อนแก้วขนาด สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร ลึก สามสิบ เซนติเมตร จำนวนหนึ่งกระชัง กระชังละหนึ่งร้อยฟอง แล้วนำไปแขวนในตู้กระจกตามเดิม เพื่อใช้สำหรับประเมินอัตราการปฏิสนธิ อัตราการฟัก และอัตราการรอดตาย ศึกษาพัฒนาการของคัพภะและลูกปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อน นำไข่ปลาสร้อยลูกกล้วยที่ได้รับการผสมกับน้ำเชื้อ มาศึกษาพัฒนาการในระยะต่างๆ ภายใต้กล้องจุลทรรศน์กำลังขยายขนาด สี่สิบ เท่า จากนั้นศึกษาต่อไปจนลูกปลามีพัฒนาการถึงระยะที่มีการเจริญของอวัยวะครบเหมือนตัวเต็มวัย โดยเก็บตัวอย่างลูกปลาครั้งละ ยี่สิบ ตัว อายุ หนึ่ง วันถึง สี่สิบ วัน เก็บรักษาในฟอร์มาลีนเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ นำตัวอย่างที่ได้มาศึกษาในห้องปฏิบัติการภายใต้กล้องจุลทรรศน์สำหรับวาดภาพและวัดขนาดต่างๆของลูกปลา การอนุบาลลูกปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อนโดยใช้อัตราความหนาแน่นที่ต่างกัน ลูกปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อนที่ใช้ในการทดลองมีอายุ ห้า วัน อนุบาลในตู้กระจกขนาด สี่สิบห้าคูณเก้าสิบคูณสี่สิบห้า เซนติเมตร ระดับน้ำลึก ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เซนติเมตร ปริมาตรน้ำ หนึ่งร้อย ลิตร โดยปล่อยลูกปลาด้วยอัตราความหนาแน่นที่ต่างกันคือ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ ตัวต่อลิตร คิดเป็นลูกปลาตู้ละ หนึ่งพัน สองพัน และ สามพัน ตัว ให้อาหารผงสำหรับลูกปลาวัยอ่อน โปรตีนไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันละ สอง ครั้งตลอดการทดลอง ดูตะกอนเศษอาหารและเปลี่ยนถ่ายน้ำในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำทุกวัน โดยเปลี่ยนถ่ายน้ำก่อนให้อาหารมื้อแรกเวลา เก้านาฬิกา เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน การอนุบาลปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อน โดยใช้อัตราความหนาแน่นที่ต่างกัน ศึกษาการเจริญเติบโตโดยก่อนการทดลองสุ่มลูกปลาจำนวน ร้อย ตัว เพื่อวัดความยาวเหยียดเริ่มต้นด้วยอิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลคาลิปเปอร์ทศนิยม สอง ตำแหน่ง และชั่งน้ำหนักเริ่มต้นด้วยเครื่องชั่งไฟฟ้าทศนิยม สี่ ตำแหน่ง และหลังจากนั้นเมื่อสิ้นสุดการทดลองนับจำนวนลูกปลาทั้งหมดและสุ่มลูกปลาจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละชุดการทดลอง เพื่อนำมาศึกษาการเจริญเติบโตและอัตราการรอดตาย ผลการศึกษา พ่อแม่พันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วยที่ใช้ในการทดลอง เมื่อปลาคุ้นเคยกับสภาพพื้นที่แล้ว ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีความสมบูรณ์เพศ พ่อพันธุ์มีความยาวเฉลี่ย สิบสี่จุดสี่เก้า เซนติเมตร น้ำหนักตัวเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก กรัม แม่พันธุ์มีความยาวเฉลี่ย สิบห้าจุดหกเก้า เซนติเมตร น้ำหนักตัวเฉลี่ย สี่สิบสี่จุดแปดแปด กรัม ผลการศึกษาความดกของไข่ การศึกษาความดกของไข่ปลาสร้อยลูกกล้วย จากตัวอย่างปลาสร้อยลูกกล้วยเพศเมียจำนวน สิบห้า ตัว มีความยาวเฉลี่ย สิบห้าจุดหกสี่ เซนติเมตร น้ำหนักเฉลี่ย สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า กรัม พบว่าน้ำหนักไข่เฉลี่ยต่อแม่เท่ากับ หกจุดหกสี่ กรัม จำนวนไข่เฉลี่ยต่อแม่เท่ากับ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสอง ฟอง ผลการศึกษาความเข้มข้นของฮอร์โมนบูเซเรลินอะซิเตตต่อการเพาะพันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วย ผลการชั่งน้ำหนักและวัดความยาวของแม่ปลาในแต่ละชุดการทดลองก่อนการฉีดกระตุ้น เมื่อนำมาวิเคราะห์ค่าทางสถิติ พบว่าน้ำหนักเฉลี่ยและความยาวเฉลี่ยของแม่ปลาในแต่ละชุดการทดลอง ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ผลการศึกษาความเข้มข้นของฮอร์โมนบูเซเรลินอะซิเตตต่อการเพาะพันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วย แต่หลังจากฉีดกระตุ้นแม่ปลาแต่ละชุดการทดลองด้วยความเข้มข้นของฮอร์โมนบูเซเรลินอะซิเตตที่ต่างกันตามแผนการทดลองที่วางไว้ เมื่อนำมาวิเคราะห์ค่าทางสถิติ พบว่าน้ำหนักไข่เฉลี่ยของแม่ปลาในชุดการทดลองที่ หนึ่งถึงสี่ ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่มีค่ามากกว่าน้ำหนักไข่เฉลี่ยของแม่ปลาในชุดการทดลองที่ ห้า น้ำกลั่น อย่างมีนัยสำคัญ ผลการศึกษาอัตราการปฏิสนธิ อัตราการฟัก และอัตราการรอดตายของปลาสร้อยลูกกล้วย เมื่อรีดไข่แม่พันธุ์ปลาแต่ละตัวในชุดการทดลองที่ หนึ่งถึงสี่ มาชั่งน้ำหนักและจดบันทึก แล้วนำไข่ผสมกับน้ำเชื้อดำเนินตามแผนการทดลองที่วางไว้ พบว่าอัตราการปฏิสนธิมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสามสาม เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์ เจ็ดสิบห้าจุดหกเจ็ด และ หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อัตราการฟักมีค่าเท่ากับ หกสิบสามจุดหกเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด เจ็ดสิบสองจุดสามสาม ห้าสิบแปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อัตราการรอดตายมีค่าเท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ หกสิบห้าจุดศูนย์ หกสิบสามจุดหกเจ็ด และ ห้าสิบสามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ผลการศึกษาอัตราการปฏิสนธิอัตราการฟัก และอัตราการรอดตายของปลาสร้อยลูกกล้วย อัตราปฏิสนธิในชุดการทดลองที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ อัตราการฟักในชุดการทดลองที่ หนึ่ง และ สี่ ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ อัตราการฟักในชุดการทดลองที่ หนึ่ง สอง และ สาม ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่อัตราฟักในชุดการทดลองที่ สอง และ สาม มีค่ามากกว่าชุดการทดลองที่ สี่ อย่างมีนัยสำคัญ อัตราการรอดตายในชุดการทดลองที่ หนึ่ง สาม และ สี่ ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ อัตราการรอดตายในชุดการทดลองที่ หนึ่ง สอง สาม ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่อัตราการรอดตายในชุดการทดลองที่ สอง มากกว่าชุดการทดลองที่ สี่ อย่างมีนัยสำคัญ ผลการศึกษา ตารางที่ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยน้ำหนักแม่ปลา ความยาวแม่ปลา น้ำหนักไข่ อัตราการปฏิสนธิ อัตราการฟัก และอัตราการรอดตาย จากการทดสอบประสิทธิภาพของฮอร์โมนต่อการเพาะพันธุ์ ผลการศึกษา ศึกษาพัฒนาการของคัพภะและลูกปลาสร้อยลูกกล้วย ไข่ปลาสร้อยลูกกล้วย มีลักษณะกลมสีเหลืองใส เป็นไข่ครึ่งจมครึ่งลอย เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง มิลลิเมตร เมื่อไข่ได้รับการปฏิสนธิ ไข่มีการดูดซับน้ำเข้าไป มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดสี่สอง มิลลิเมตร และมีการพัฒนาของคัพภะในระยะต่างๆ ดังนี้ ระยะคิวเวตใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบ นาที ระยะบลาสตูลาใช้เวลา สองชั่วโมงสามสิบห้า นาที ระยะแกสตูลาใช้เวลา สี่ชั่วโมงสิบ นาที พัฒนาถึงขั้นเกิดโซไมต์ใช้เวลา แปดชั่วโมงยี่สิบห้า นาที ระยะเวลาฟัก ฟักไข่เป็นตัว สิบเจ็ดชั่วโมงสามสิบห้า นาที ที่อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ลูกปลาแรกฟักมีความยาวเฉลี่ย สามจุดสี่หนึ่ง มิลลิเมตร พัฒนาการของลูกปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อน ลูกปลาวัยอ่อนมีพัฒนาระบบทางเดินอาหาร โดยมีการเจริญของท่อทางเดินอาหารสังเกตได้ชัดเจน และเริ่มกินอาหารได้เมื่ออายุ สาม วัน ขนาดความกว้างเฉลี่ยของปากลูกปลา ศูนย์จุดหกศูนย์ มิลลิเมตร การพัฒนาอวัยวะต่างๆ จนมีลักษณะเหมือนตัวเต็มวัย ใช้เวลา สี่สิบ วัน ผลการศึกษาการอนุบาลลูกปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อนด้วยอัตราความหนาแน่นที่ต่างกัน การอนุบาลลูกปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อนอายุ ห้า วัน ความยาวเริ่มต้นเฉลี่ยในแต่ละชุดการทดลองมีค่าตามลำดับ น้ำหนักเริ่มต้นเฉลี่ยในแต่ละชุดการทดลองมีค่าตามลำดับ ผลการศึกษาการอนุบาลลูกปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อนด้วยอัตราความหนาแน่นที่ต่างกัน เมื่อนำมาวิเคราะห์ค่าทางสถิติพบว่าความยาวเริ่มต้นเฉลี่ยและน้ำหนักเริ่มต้นเฉลี่ยในแต่ละชุดการทดลองไม่ต่างกันในนัยสำคัญ จากนั้นทำการอนุบาลในตู้กระจกเป็นระยะเวลา สามสิบ วันได้ผลการทดลองดังนี้ ผลการศึกษาความยาวสุดท้ายเฉลี่ย ความยาวสุดท้ายเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง ยี่สิบจุดสองสอง และ หนึ่งสิบสี่จุดหนึ่งแปด มิลลิเมตร พบว่าทุกชุดการทดลองแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น สิบ ตัวต่อลิตร มีความยาวสุดท้ายเฉลี่ยมากกว่าลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น ยี่สิบ และ สามสิบ ตัวต่อลิตรอย่างมีนัยสำคัญ ลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น ยี่สิบ ตัวต่อลิตร มีความยาวสุดท้ายมากกว่าลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น สามสิบ ตัวต่อลิตรอย่างมีนัยสำคัญ ผลการศึกษา น้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ย น้ำหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน และอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ น้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ย มีค่าตามลำดับ น้ำหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน มีค่าตามลำดับ อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะด้านน้ำหนัก มีค่าตามลำดับ ผลการศึกษา น้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ย น้ำหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน และอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ น้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ย น้ำหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติทุกชุดการทดลอง ลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น สิบ ตัวต่อลิตร มีน้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ยและน้ำหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน และอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ ด้านน้ำหนักมากกว่าลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น ยี่สิบ และ สามสิบ ตัวต่อลิตรอย่างมีนัยสำคัญ ลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น ยี่สิบ ตัวต่อลิตร มีน้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ย น้ำหนักเพิ่มเฉลี่ยต่อวัน และอัตราการเจริญเติบโตเฉพาะด้านน้ำหนักมากกว่าลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น สามสิบ ตัวต่อลิตร อย่างมีนัยสำคัญ ผลการศึกษาอัตราการรอดตาย อัตราการรอดตาย พบว่าลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น สิบ และ ยี่สิบ ตัวต่อลิตร มีอัตราการรอดตายไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่มีค่ามากกว่าลูกปลาที่ปล่อยในอัตราความหนาแน่น สามสิบ ตัวต่อลิตร อย่างมีนัยสำคัญ ผลการศึกษาตารางที่สอง ค่าเฉลี่ยความยาวเริ่มต้น น้ำหนักเริ่มต้น ความยาวสุดท้าย น้ำหนักสุดท้าย ความยาวเพิ่มต่อวัน น้ำหนักเพิ่มต่อวัน อัตราการเจริญเติบโตเฉพาะด้านน้ำหนัก และอัตราการรอดตายจากการอนุบาลลูกปลาสร้อยลูกกล้วย อายุ ห้า วัน ในอัตราความหนาแน่นแตกต่างกัน เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน สรุปและวิจารณ์ผล การศึกษาความเข้มข้นของบูเซลินอะซิเตตต่อการเพาะพันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วย พบว่าน้ำหนักเฉลี่ยและความยาวเฉลี่ยของแม่ปลาในแต่ละชุดการทดลอง ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่หลังจากฉีดกระตุ้นแม่ปลาแต่ละชุดการทดลองด้วยความเข้มข้นของบูเซลินอะซิเตตที่แตกต่างกัน พบว่าน้ำหนักไข่เฉลี่ยของแม่ปลาในแต่ละชุดการทดลองที่ หนึ่งถึงสี่ ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่มีค่ามากกว่าน้ำหนักไข่เฉลี่ยของแม่ปลาในชุดการทดลองที่ ห้า น้ำกันอย่างมีนัยสำคัญ แสดงให้เห็นว่าความเข้มข้นของบูเซลินอะซิเตตมีผลต่อการเพาะพันธุ์ปลาสร้อยลูกกล้วย สรุปและวิจารณ์ผล อัตราการปฏิสนธิในชุดการทดลองที่ หนึ่งถึงสี่ ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ อัตราฟักในชุดการทดลองที่ หนึ่ง และ สี่ ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ อัตราฟักในชุดการทดลองที่ หนึ่ง สอง และ สาม ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่อัตราฟักในชุดการทดลองที่ สอง และ สาม มีค่ามากกว่าชุดการทดลองที่ สี่ อย่างมีนัยสำคัญ สรุปและวิจารณ์ผล อัตราการรอดตายในชุดการทดลองที่ หนึ่ง สอง และ สาม ไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่อัตราการรอดตายในชุดการทดลองที่ สอง มากกว่าชุดการทดลองที่ สี่ อย่างมีนัยสำคัญ จากการพิจารณาอัตราการปฏิสนธิ อัตราการฟัก อัตราการรอดตาย ระดับความเข้มข้นของฮอร์โมนที่เหมาะสมต่อการเพาะพันธุ์คือ สิบห้า ไมโครกรัมต่อกิโล ร่วมกับดอมเพอริโดน สิบ มิลลิกรัมต่อกิโล สรุปและวิจารณ์ผล ศึกษาพัฒนาการของคัพภะและลูกปลาสร้อยลูกกล้วยวัยอ่อน ไข่ปลาสร้อยลูกกล้วยใช้เวลาฟักเป็นตัว สิบเจ็ด ชั่วโมง สามสิบห้า นาที ที่อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศา ซึ่งใกล้เคียงกับปลาชนิดอื่นๆในวงเดียวกัน เช่นปลาแก้มช้ำ ใช้เวลาฟัก สิบแปดถึงสิบเก้า ชั่วโมงที่อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศา ปลาจาดใช้เวลาฟัก สิบแปด ชั่วโมง ที่อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศา ปลาตะเพียนทราย ใช้เวลาฟัก สิบหก ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที ที่อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบห้า องศา และปลาสร้อยเกล็ดถี่ใช้เวลาฟักเป็นตัว สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาที ที่อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา สรุปและวิจารณ์ผล การทดลองอนุบาลลูกปลาสร้อยลูกกล้วยอายุ ห้า วัน ความยาวเริ่มต้นและน้ำหนักเริ่มต้นเฉลี่ยไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ระยะเวลา สามสิบ วันด้วยความหนาแน่นที่ต่างกันคือ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ ตัวต่อลิตร พบว่าลูกปลาที่อนุบาลในอัตราความหนาแน่น สิบ ตัวต่อลิตร มีอัตราการเจริญเติบโตทางด้านความยาวและน้ำหนักดีที่สุด มากกว่าลูกปลาที่อนุบาลด้วยความหนาแน่น ยี่สิบ และ สามสิบ ตัวต่อลิตร จากผลการทดลองอนุบาลลูกปลาสร้อยลูกกล้วยเป็นเวลา สามสิบ วันด้วยอัตราความหนาแน่นต่างกัน เมื่อพิจารณาจากอัตราการเจริญเติบโต อัตราการรอดตาย สรุปได้ว่าการอนุบาลปลาสร้อยลูกกล้วยในตู้กระจกที่อัตรา สิบ ตัวต่อลิตร เป็นอัตราความหนาแน่นที่เหมาะสมที่สุด